เอาจริงๆเรื่องนี้เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วถึงได้มีโอกาสดู15ค่ำเดือน11ในฐานะคนดูเพราะมันลืมไปแล้วว่า บรรยากาศในกองเป็นยังไงโทรไปหาพี่เก้งแล้วบอกพี่เก้งผมเพิ่งรู้ว่าหนังเรามันดีขนาดไหน แล้วก็น้ำตาคลอว่าแบบเฮ้ย15ค่ำเดือน11มันโคตรดีเลยว่ะเพราะหลายๆครั้งอ่ะเวลาเราดูหนังที่ตัวเองเล่นเราจะนึกถึงบรรยากาศณวันที่ถ่ายโหซีนนี้แม่งตั้งหลายเทค
คิดว่าเรามีพรสวรรค์ไหมในการเป็นนักแสดง
โนตอนนั้น ไม่คิดจริงๆครับแต่มันจะมีจุดเปลี่ยนตรงที่วันที่ถ่ายฉากประชันครั้งแรก
ครับ
มันยากมากมันหลายเทคมากจนตากล้องต้องแบบเนี้ย เรานึกออกว่าเราอยู่นะเห็นแล้วว่า
เพราะเรา
พอเรามันเทคอยู่นั่นไง
เครียดดิเครียดดิ
แน่นอนคิดในใจเขาต้อง cast มาผิดแน่เรารู้สึกทุกคนผิดหวังเครียดมากก็เครียดจนกระทั่งพี่อิดไปตัดต่อเสร็จแล้วมาเปิดที่กองบอกอ่ะมาดูกันที่ถ่ายก็ยืนดูอยู่ไกลๆ พบว่า มันเท่มากเฮ้ยนั่นเราเหรอวะเท่มากแล้วตอนนั้นก็เลยได้รู้ว่าในโลกแห่งการแสดง ถ้าเราเชื่อจะเป็นอะไรก็ได้นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้รักการแสดงมากเพราะเราอยากเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน
อย่าลืมติดตาม EP อื่นๆของแท็กเพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ